พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมสดุดีบทที่ 101 ข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 3 บันทึกว่า ข้าพระองค์จะเอาใจใส่ในทางที่ดีพร้อม เมื่อไรพระองค์จะเสด็จมาหาข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะดำเนินด้วยใจซื่อสัตย์ภายในเรือนของข้าพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่ตั้งสิ่งใดๆที่ชั่วช้าไว้ต่อหน้าต่อตาข้าพระองค์ ข้าพระองค์เกลียดกิจการของคนที่ละทิ้งพระเจ้า กิจการนั้นจะไม่เกาะติดข้าพระองค์ ข้อคิดจากพระวจนะ สิ่งที่ควรและไม่ควรเกิดขึ้นในครอบครัว 1. ทุกคนในครอบครัวควรเอาใจใส่ทางที่ดีพร้อม เพื่อรอรับการเสด็จมาของพระเจ้า 2. ทุกคนในครอบครัวควรดำเนินด้วยใจซื่อสัตย์ 3. ทุกคนในครอบครัวไม่ควรตั้งหรือทำสิ่งชั่วช้าใดๆในครัวเรือนของตน 4. ทุกคนในครอบครัวไม่ควรละทิ้งพระเจ้า แต่ควรจงรักภักดีต่อพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ